จับตาภารกิจนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ เตรียมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก ณ ประเทศมาเลเซียในวันพรุ่งนี้นะคะ มีการจับมือการแก้ไขปัญหาทุกมิติ พร้อมกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าค่ะ เพื่อประชาชนในภูมิภาคกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ครั้งที่ สี่สิบหก ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ภายใต้แนวคิดหลักนะคะ นั่นก็คือการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและยั่งยืนค่ะ โดยผู้นำสุดยอดอาเซียนในครั้งนี้นะคะ มีการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนอาเซียนตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศ และในภูมิภาคที่มีผลกระทบต่อภูมิภาคค่ะ เพื่อกำหนดแนวทางในการรับมือสำหรับอาเซียน ผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยผู้นำอาเซียน เก้า ประเทศ และปลัดกระทรวงต่างประเทศของเมียนมาอีกหนึ่งประเทศค่ะ รวมไปถึงเลขาธิการอาเซียนอีกด้วยค่ะ